ค่ะ ใครมีปัญหาลืมรหัสผ่าน Facebook นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ แม่กุ๋ยมีวิธีทางแก้มาให้ค่ะ ไปดูในปี 2021 ทำยังไงนะคะ เข้าไปดูพร้อมกันค่ะ เข้าไปที่ Gmail นะคะ แล้ว ไปค่ะ ใครที่สมัคร Gmail ผ่าน Facebook Line Instagram นะคะ สามารถดูรหัสผ่านได้ที่นี่นะคะ เห็นแถบเครื่องมือข้างบนที่เลื่อนไปเลื่อนมานะคะ กดเข้าไปที่ความปลอดภัยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราต้องการเข้าไปที่ Facebook นะคะ เราก็เข้าไปดูที่เครื่องมือการจัดการรหัสผ่านค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็เข้าไปที่ Facebook นะคะ ระบบก็จะเปิด Facebook ของเราขึ้นมาให้นะคะ ระบบก็ต้องการให้เรายืนยันตัวตนเพื่อป้องกันคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของเข้าไปนะคะแล้วกดดำเนินการต่อค่ะ ตัวนี้นะคะ ระบบอาจจะให้ล็อกอินหน้าจอนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีล็อกอิน แต่ว่าแม่กุ๋ยใช้สแกนลายนิ้วมือก็กดสแกนลายนิ้วมือเข้าไปค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ Gmail ก็จะเปิดรหัส Facebook ขึ้นมาให้เราค่ะ แม่กุ๋ยสมัครด้วย 2 เฟซนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้ว่าเราสมัคร 2 เฟซนะคะ กดที่ดวงตาค่ะ กดเปิดเท่านี้เราก็จะเห็นรหัสผ่านนะคะ แล้วก็กดปิดค่ะ ใครเห็นว่าคลิปนี้ของแม่กุ๋ยดีและมีประโยชน์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปัน กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแม่กุ๋ยไว้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงกดคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ